ORN ผนึก APM โรดโชว์ในประเทศปักหมุด สิบห้า จังหวัด หก กันยาถึง เก้าตุลาคมนี้
ครับและในลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวขอเชิญ
เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ผู้บริหารให้ข้อมูลทาง
ที่โรงแรมพูลแมนขอนแก่น
ขอเรียนเชิญคุณสุพลครับสวัสดีครับ
บริษัทออนซิลินโฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือโออาร์
ครับก็ขอบคุณนะครับ
เอ็น ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์โครงการแนวราบแนวสูง
ในส่วนนี้นะครับก็เรื่องการนำเสนอข้อมูลนะครับ ก็บรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับทุกท่านก็พอจะทราบนะครับว่าเอ
บนทำเลคุณภาพจังหวัดเชียงใหม่ ควงคู่ APM ที่ปรึกษาการเงินเดินสายโรดโชว์นำเสนอข้อมูลธุรกิจ
พีเอ็ม นะครับพร้อมด้วยควงแขนนะฮะควงแขนกับทางฟิลิปนะครับแล้วก็ทางยู
ข้อมูลทางการเงินพบนักลงทุนรายย่อยสิบห้า
โอบีเคนะครับ
จังหวัดทั่วประเทศ
นำเสนอข้อมูลในส่วนของหุ้นไอ
ระหว่างวันที่หกกันยายนถึงเก้าตุลาคม
พีโอนะครับออนซิลินโฮลดิ้ง
มั่นใจพื้นฐานแกร่งนักลงทุนตอบรับดี
มีเน้นให้เน้นก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะเรียกนะพอเข้าตลาดไปแล้วเราอาจจะไม่ได้เน้นไม่ได้แซวกันกดเป็น
ก่อนเตรียมขายไอ พีโอสี่ร้อยหกจุดห้าล้านหุ้น
โอ อาร์ไอ
เข้าตลาดหลักทรัพย์เซ็ต
แล้ว Enter เคาะขวาซื้อนี่คือไม่ได้นะฮะโออาร์ไอนี่
นายปรีดีกรบูรณาปกรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ชื่ออะไรนะ Origin นะฮะ Origin บริทาเนียนู่นนี่นั่นนี่ไม่ใช่ชลบุรีก็ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็กดผิดอีกนะอย่าไปเคาะขวานะครับ
บริษัทโออาร์เอ็น กล่าวว่าปัจจุบันโออาร์เอ็นประกอบธุรกิจนัก
หรือไม่
ปัจจุบัน ORN ประกอบธุรกิจการลงทุนถือหุ้นบริษัทอื่น มีกลุ่มธุรกิจหลักคือพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โครงการแนวราบได้แก่บ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมและอาคารพาณิชย์เป็นต้น และโครงการอสังหาริมทรัพย์แนวสูงได้แก่คอนโดมิเนียมแนวราบ และคอนโดมิเนียมแนวสูง บนทำเลคุณภาพจังหวัดเชียงใหม่ บริษัทมีความพร้อมอย่างยิ่งในการนำเสนอข้อมูลให้กับนักลงทุน นายปรีดีกรกล่าวว่าบริษัทมีรายได้เติบโตเป็นไปตามแผนการขยายโครงการของกลุ่มบริษัท มีผลประกอบการในไตรมาสหนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีรายได้ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท มีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสองจุดสี่ห้า ล้านบาท ทีมข่าว KKnews รายงาน